Hey, morning.
Morning วันนี้กิจกรรมวันอาทิตย์ค่ะ จะเอารถ ไปล้าง เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านล้างรถกันนะคะ วันนี้จะทำวิดีโอเกี่ยวกับ กิจวัตรประจำวันในวันอาทิตย์ที่เรา มีเวลาว่างอยู่ด้วยกัน แอนก็ปิดร้าน คุณอนินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ วันนี้ เราจะเอารถไปล้างค่ะ โอเคค่ะ let's go ตอนนี้มานั่งอยู่ร้านอะไรคะเบบี้
อินทานิน
อินทนิน
กาแฟ
อันนี้คุณอนินจะ drink Thai tea ทุกเช้าเลยค่ะ แต่บางครั้งก็จะเป็นชาร้อนเฉยๆเนาะ วันนี้สบายๆ ไม่ได้ไปร้านแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยใช้เวลาด้วยกันนะคะ มาดื่มกันค่ะ อร่อย
นี่ชาร้อนชอบมากเลย
ชอบชาร้อน Thai tea ค่ะ ชาไทย
อืม
ร้านบรรยากาศที่นี่ทำดี อยู่ใกล้โรบินสันสกลนคร แต่แอนจะไม่ค่อยดื่มตัดหวานค่ะ เพราะว่าลดน้ำหนัก อ้วนเยอะ ขนมไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาขนม จริงเหรอ
ข้างนอกกันอีกแล้วค่ะ ฝนตกช่วงตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามวันนี้ร้อนมากฝนก็เลยตก ก็เลยคุณอนินหิวข้าวก็เลยจะพาไปกินพิซซ่า จะไปลองกินพิซซ่า ทุกครั้งกินพิซซ่าคอมพานีใช่ไหม
Pizza. Okay.
ครั้งนี้เลยจะลองไปกินพิซซ่าฮัทค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปบิ๊กซีกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
Put like.
Every time in Sunday, full of people.
Full of people right here.
Yes.
No place to sit at all.
You remember
And this is the Pizza Hut.
2 years ago we came here.
Mm.
Full, no have place on this.
Okay. This is the only Pizza Hut we have in my town. So surprising that KFC has no people. Would you want to check this?
Cheese same same.
Chicken wings, right?
Eat same same please. อืม
Okay.
Happy happy.
But sweet. But tasty, so tasty.
Maybe bread is different, huh?
See.
What do you want to buy, baby?
Tuna diet.
Tuna?
Yes.
Look. They also have boating, baby. See, very big boat.